ปี 2566 จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้น จะเป็นปีแห่งการพลิกฟื้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย โดยตั้งเป้าหมาย การสร้างรายได้จากต่างประเทศให้ได้ 1.5 ล้านล้านบาท และสร้างรายได้หมุนเวียนจากตลาดคนไทยให้ได้ไม่น้อยกว่า 880,000 ล้านบาท ดังนั้นรวมแล้วจะสร้างรายได้รวมทั้งสิ้น 2.38 ล้านล้านบาทครับ เรามาดูในส่วนของการตลาดแผนการตลาดสำหรับนักท่องเที่ยวซีกโลกตะวันตก หรือที่เราจะรู้จักกันว่าเป็นตลาดระยะไกล เป็นตลาดความหวังของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยมาตั้งแต่เราเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ปีนี้เราจะดำเนินการใน 2 แนวทาง แนวทางแรก เราจะส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทาง ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ให้เขาเข้ามาในช่วงนอกฤดูกาลท่องเที่ยว โดยเราจะแสวงหาความร่วมมือกับแบรนด์ชั้นนำในกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าสุขภาพความงาม สินค้าบนพื้นฐานของสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นพลังดึงดูดที่สำคัญยิ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเรามีฐานลูกค้ากลุ่มระดับรายได้ปานกลางจนถึงสูง เราจะกระตุ้นการเดินทางโดยการให้สิทธิพิเศษแก่นักท่องเที่ยวให้มาประเทศไทยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ส่วนในทางที่2เราตั้งใจจะเปิดตลาดพื้นที่ใหม่ๆ สร้างการรับรู้ ส่งเสริมในตลาดในประเทศใหม่ๆ รวมถึงการขยายพื้นที่ ไปยังเมืองรองในตลาดเดิมที่มีศักยภาพ เอาละนั่นคือระยะไกล ส่วนระยะใกล้บ้าง นะครับ ทุกคนก็เริ่มถามแล้วตกลงจีนจะมาเมื่อไหร่ แต่ต้องเรียนนะครับ เราจะ fight for ไม่รอ given เราก็คงจะทำตลาด ในส่วนอื่นๆที่มีศักยภาพ ภายใต้ 3 แนวทางหลัก แนวทางแรกคือต้องฟื้นคืนตลาดกลุ่มกระแสหลักในพื้นที่ตลาดหลัก เราจะใช้ความได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์ที่ตั้งของประเทศไทยนี่นะครับ กระตุ้นให้เกิดความถี่ในการเดินทางของนักท่องเที่ยว แนวทางที่ 2 เราจะผลักดัน เพิ่มโอกาสในการเดินทางเข้าประเทศไทย ทั้งทางบก ทางน้ำทางอากาศ โดยทางบกเราจะดึงนักท่องเที่ยวเดินทางเชื่อมโยงข้ามแผ่นดิน จากประเทศเพื่อนบ้านเข้าประเทศไทย ส่วนทางน้ำเราก็จะส่งเสริมการเดินทางด้วยเรือสำราญ จากตลาดระยะใกล้เข้าประเทศไทย เป็นการปูพื้นต่อยอด ดึงตลาดระยะไกลเดินทางเชื่อมโยงข้ามโลก เข้าสู่ประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ต่อไป ส่วนทางอากาศ ก็คงจะทำงานอย่างต่อเนื่อง พยายามผลักดันให้มีจำนวนที่นั่ง นะครับของเครื่องบิน จากตลาดระยะใกล้เนี่ยให้ได้ มากกว่า80%ของปี 62 ภายในปี 2566 ก็เป็นความท้าทาย แต่แค่นั้นไม่พอในการจะกระตุ้นตลาดระยะใกล้หรือจะโลกซีกโลกตะวันออกนั้นเรามุ่งที่จะพลิกโฉมเปลี่ยนมุมมอง สร้างภาพจำใหม่ให้กับประเทศไทยนำเสนอความใหม่ใน 5 รูปแบบที่เรียกว่า 5 New อะไรบ้าง New Segment เจาะกลุ่มตลาดศักยภาพกลุ่มใหม่ๆที่มีแนวโน้มจะเติบโตเป็นตลาดสำคัญของประเทศไทยต่อไปในอนาคต New Area เจาะพื้นที่ตลาดใหม่ๆ New Partner ไม่ปิดกั้นทท. Open ที่จะร่วมมือกับคู่ค้าพันธมิตรรายใหม่ทุกๆคน และขอให้ท่านเอานักเที่ยวกลับมาให้เรา New Infrastructure ใช้ประโยชน์ จากการคมนาคมรูปแบบใหม่ๆในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และ New ตัวที่ 5 คือ New Way อันนี้เรื่องสำคัญครับ เราพร้อม ที่จะนำเสนอการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่ชูเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยกิจกรรมที่ต้องจับต้องได้และเห็นผลปี 2566 จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะทำให้คนไทย สามารถเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้ทุกวันทั้งปี พูดง่ายๆ 365 วัน มหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันททท.ได้เตรียม นะครับเรียกว่าเป็นเมนูประสบการณ์ท่องเที่ยว เราพยายามจะชูความแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์นะครับของวิถีวัฒนธรรมของพื้นถิ่นคนไทยนี่แหละครับในแต่ละภาค ให้เข้าใจถึงความแตกต่างของผู้คน ทำให้เกิดความภาคภูมิใจครับ และสำคัญที่สุด ทำให้เรารักเมืองไทยไปพร้อมๆกันกับการที่เดินทางไปท่องเที่ยว